พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่นำน้อง อยากสิจับตาจ้อง ย้านทางน้องสิเปิดนาย เจ้าผู้แก้มไปหลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพ้อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้ม อ้ายขอแนมแน่จากวาง ซอยจุบใจที่เพพัง ลาพะนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอ้ายสิขอไปเคียงกาย คันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางมาเคียงข้าง สิขอฮับนางไปจนแก่ โปรดรับใจเอาไว้แน่ ให้เจ้าแลแน่เด้อคำ ยามหนาวอ้ายกะสิกอด ยามนอนอ้ายกะสิหอม